ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า เป็นอีกบ้านที่ท่านอาจารย์ลงรายละเอียดในการวิเคราะห์ให้ลูกศิษย์ที่เป็นลูกศิษย์ใหม่ได้เข้าใจ ทั้งนี้จึงต้องใช้เหตุและผลของฮวงจุ้ยที่ถูกต้องเป็นหลัก เพื่ออนาคตที่รุ่งเรืองของลูกศิษย์ต่อไป
รองเท้าอีก
อืม
ยังเรียงไว้เต็มเลย
ค่ะ
มันกลายเป็น เป็นประตูเหม็นนะ
อืม
ฉันวางรองเท้า ฉันแค่ประตู
ที่จะขึ้นบันไดมาเข้าบ้านเข้าประตูบ้าน ซึ่งในทางฮวงจุ้ยเนี่ยห้าม ในเส้นทางที่ พลังผ่านหรือเราเดินผ่าน มีแบบนี้ไม่ได้ เนี่ยอันเนี้ยมันเป็นรายละเอียด
ครับ
สมมติว่าคุณได้ฮวงจุ้ยหลักไป แต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยคุณ ไม่รู้วิธีการรักษาดูแล เหมือน ทำซะดีทุกอย่าง อย่างเช่นสมมุติว่าเกิดเปลี่ยนทางบันได เป็นแทนที่จะขึ้นข้างแทนที่จะขึ้นจากโรงรถ กลายเป็นขึ้นหน้า แต่ถ้าเผื่อคุณยัง คุณก็ยังตามรองเท้ามาขวางอยู่ในระเบียง มันก็เสียหาย เนี่ยมันก็จะเป็นในรายละเอียดพวกนี้แล้วเสร็จแล้วมันก็ดูเหมือน ว่าเอ๊ะทำไมทำแล้ว ไม่ไม่ได้ไม่ได้เยอะอย่างที่คิดอะไรอย่างเงี้ย ไม่สำเร็จเพราะว่า ก็เรา ทำไม่ถูกต้อง นะเพราะนั้นเนี่ยอาจารย์ถึงได้ สามสี่สิบปีเนี่ย เปิดโรงเรียนสอนฟรีมาตลอดเลย เพื่อที่จะให้ ใช้ฮวงจุ้ยให้ถูก
ครับ
ใช้ให้เป็น เพราะถ้าใช้ไม่ถูกใช้ไม่เป็นเนี่ย คุณขนตำราอาจารย์ไปเนี่ยสามสี่สิบเล่มไม่เกิดผลอะไร มัน เนี่ยตอนนี้ ค่อนข้าง บ้านนี้บ้านหลังนี้ค่อนข้างแก้ยากมาก ซ้ายหน้าแหว่ง เวลายืนหันออกซ้ายหน้าตรงข้ามแหว่ง ฝั่งมังกรแหว่ง ทางด้าน ข้างตัวขวามือ แหว่งอีกซึ่งไม่รู้ว่ามันจะ มันจะเต็มเมื่อไหร่ แล้วมันเต็มขึ้นมาเนี่ยมันมันจะเป็นอะไร มันก็โดนอีกเฉพาะตอนนี้ที่ที่เราเราอยู่ของเราแบบเนี้ย เราก็เสียหายไปเยอะได้ เสียโอกาสไปเยอะ โอ้ไม่งั้น มีเยอะกว่านี้อีกเยอะ
เสียไปยี่สิบกว่าล้านแล้วจ้ะ <laughs> โดนลูกน้อง
โก
โกงไป
ที่แหว่งที่แหว่งคือ
เออ
เอ็น ดับเบิลยู ค่ะอาจารย์
อ่า
แหว่งหนักสุดคือ เอ็น ดับเบิลยู แล้วห้องน้ำใหญ่สุดคือ ยู เอส อี
อืม
ค่ะ
บิว
เอ็น ดับเบิลยู ดับเบิลยู ใช่โดนทั้งคู่ไม่ดี
จะเอายังไง
บริวารไม่ดีบ้านเสียทรัพย์
แก้ แก้ยาก
แก้เนี่ยใช้เวลาอีก
ผมมันมหาศาล
ใช่เพราะว่า
เพราะว่ามันมันแหว่งมันแหว่งทั้งสามชั้นเลยนะ
ถูกแบ่งสามชั้น
ที่มันแหว่งมันแหว่งทั้งหนึ่งชั้นสามเลย
จริงจริงๆแล้วหนักสุดเนี่ยคือทิศทางบ้าน บ้านตะวันออกเนี่ย
บ้าน บ้านเป็นบ้านมรณะทิศทางอยู่ในทิศทางมรณะของผู้ชาย
เสียทรัพย์มรณะ เข้าอยู่แต่เสียเงิน
อืม
ตอนที่อยู่บ้านเดิมทิศทางอาจจะ support เรามากกว่านี้
ทีนี้
อืมใช่
จะแก้ หรือจะย้าย เอาตรงๆ
<laughs>
คือตอนนี้ต้องต้องแก้แล้วครับเพราะว่าจะย้ายตอนนี้ก็คง
เลย
ก็อยู่คอนโด
ยังคือตอนนี้ผมพยายามจะหาจะซื้อแต่แต่ถ้าทิศทางนี้ก็ไม่ดีอยู่แล้ว
เออ
เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ไหมครับ เพราะว่าที่ข้างๆตอนแรกก็กะว่าจะซื้อที่ข้างๆแล้วก็ปลูกหลังเล็ก
ที่ที่ท่านอาจารย์บอกสักครู่ คุณอธิโรจน์เป็นคนเจ็ดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ๆใช่ครับ
ข้างหน้ามันตะวันตกข้างหลังตะวันออกตะวันออกเลขสามมันเป็นมรณะของคุณ
หรือถ้าเปลี่ยนให้เขาเป็นคนจัดการเรื่องเงิน
เพราะฉะนั้น
คุณเองคุณ
ทั้งหมด
ไม่ได้ได้
อืม
คุณเป็นผู้บ้าน
สลับแบบได้
ดูอัตโนมัติอยู่แล้ว
จะจะสลับ
ต้องเอาตามความเป็นจริง
ใช่ โดยนิตินัยไม่ได้
คุณเอาทิศทางเนี่ยคุณอยู่ไม่ได้เพราะเป็นมรณะต่อคุณ
อืม
มันไม่โอเคอ่ะมันไม่ได้เสริม
ครับ
ก็ย้ายคอนโด
ไปอยู่คอนโดเนี่ยได้
อยู่คอนโด
บ้านนี้ก็ยังอยู่แต่
ค่ะ
ครับ
ไปนอนแบบสลับกัน
ไปนอนที่คอนโด
ปีหน้า
ใช่
อืม
คือคือใช้คอนโดเป็นเคล็ดอย่างหนึ่ง
อยู่ปีหน้าไปเลยครับต้นเดือนมกราประมาณนั้นช่วง
ครับ
ทำเป็นเคล็ด
มกรา
ค่ะ
เพื่อที่จะ
เอาพลัง
จัดโต๊ะจัดอะไรใช้พลังเพราะว่า
เตียงนอนโต๊ะกินข้าวใหม่
ตามปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าบ้านเนี่ยนะคะพลังมาจากดินเนี่ยเราจะต้องนับตั้งแต่ปากทางเข้าเลยว่าเส้นทางเป็นยังไงถูกแบ่งเยอะไหมถูกย่อยเยอะไหมอย่างของคุณเนี่ยคุณอยู่ท้ายหมู่บ้าน
อ่า
เพราะฉะนั้นใช่พอซอยกันด้วยเวลาคุณจะสังเกตได้ว่าเวลาคุณไป
ซอยตัน
อ่าอ่า
ทำงานอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะถูกแย่ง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 กว่ามันจะเหลือมาถึงเรามันยากลำบากมากอุปสรรคก็เยอะด้วย
อืม
ประมาณนี้มันจะไม่มีงานไหนราบรื่นสบายๆอันนี้คือเส้นทางพลัง
อืม
อืม
ในวิชาอาจารย์ พอมาถึงปัญหาแรกคือปัญหาก็คือเงาสะท้อนทีนี้เส้นทางกับทิศทางเนี่ยเราแก้ไม่ได้ เพราะเราอยู่ในหมู่บ้านไปแล้วแล้วทิศทางนี้มันก็คือหันไปทางไหนก็ไม่ได้แล้วเพราะพื้นที่จำกัด ทีนี้ ถ้าวิชาของอาจารย์อีกวิชาหนึ่งก็คือวิชาดาบเหินสวรรค์เนี่ย คุณขึ้นไปอยู่บนคอนโดเนี่ยเรากินพลังฟ้าเราไม่ได้กินพลังดินแล้ว
อืม
อืม
เราก็จะใช้พลังฟ้าปริมาณขนาดไหนเราก็เปิดประตูรับพลังเอาแล้วเราก็จัดพื้นที่ภายในทั้งหมดนั่งกินนอน ให้ถูกต้องอันนี้ก็เหมือนกับเราไปเริ่มต้นใหม่เลย
อืม
เราไม่แตะบ้านนี้เลยตามสบาย
ไม่ต้องไปแก้เสียตังค์
ก็ดีครับ
เพราะว่าถ้าถ้ามัน
เดี๋ยวผมไปหาคอนโด
ใช่
เออว่ามันไม่ต้องเสียตังค์
คือคือถ้ามันแก้ที่นี่มันแบบว่าล้านเจ็ดสิบเอ็ดแสนมาก
ครับ
ดีไซน์ใหม่ไงมันวุ่นวายอืม
อืม
ข้อสำคัญเนี่ยเวลามันแหว่ง เห็นไหมคะเวลามันแหว่งพื้นที่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยหมายถึงเจ้าบ้านโดยเฉพาะผู้ชาย แล้วตรงนี้หมายถึงบริวารลูกน้อง อ่ะ
ทิศหน้าบ้านยืน
ใช่
อืม
อันเนี้ยทิศแค่ทิศหน้าบ้านเนี่ย เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงลูกน้องไม่มียำเกรง
แต่จริงครับเพราะว่า คืออยู่บ้านเก่าเนี่ยมันดีอยู่มาตั้งแต่เด็กตรงนู้นตอนทำก็มันก็ดีมาเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่แค่มาอยู่บ้านนี้ได้ห้าปีก็เริ่มสองสามปีแรกมีปัญหา
<coughs> มันดีมาระยะหนึ่ง
ครับ
พอมันถึงเวลาเนี่ย ประมาณปีหกห้า
ใช่สามปี
ใช่เลยครับอาจารย์
สามปี
หกห้าเนี่ยโห ทั้งเจอลูกน้องก็ทำงานเสียหายด้วยผมก็ต้องมาแก้ปัญหาค่อยๆแก้จนมันก็เริ่มคลี่คลายแต่มันก็ยังติดขัดเรื่องที่ลูกหนี้ที่จะเราก็ตามอยู่ก็ยังไม่จ่ายนู่นนี่นั่น ฮะก็เลยนะครับตัดสินใจคุยกับแฟนเฮ้ยเธอลองไปเรียนหาไปเรียนกับอาจารย์ดูครับ
ที่เวลาแก้เวลาที่จะจะแก้เนี่ยพูดถึง เอ่อคือบ้านมันเสีย
อืม
ตำแหน่งสภาพแวดล้อมมันเสีย
ครับ
ในการ เนี่ย มัน ใช้เงินและเวลามาก
ฮะ
อืม
อ่าแล้วก็โดยเฉพาะดวงคุณเนี่ย ต้องบอกตรงๆเลย ไม่โอเคมากๆในทางวิชาอันนี้ไม่ต้องไปตกใจ
ครับ
อ่ารู้ไว้เพื่อ จะได้ใช้ประกอบในการ นะในการแก้ไขในการที่เราจะตัดสินใจ เนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะเนี้ยเพราะนั้นยิ่งปล่อยนานเนี่ย เอ่ออะไรก็เกิดขึ้นได้ เนี่ยตอนเนี้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ มันก็จะเป็นอย่างนั้น ดีว่าคุณเป็นเป็นคนที่นับถือพระนับถือเจ้า
อืมใช่
ก็ยังช่วยคุณได้ในระดับหนึ่ง
มีหลวงผู้ปกป้องคุ้มครองอยู่
อืม
พอมาดูในรายละเอียด การแต่งบ้านของคุณเนี่ยด้วยความ ด้วยความที่เคารพศรัทธา แต่มันแต่งผิดหมดเลยอ่ะ
<laughs> มีทุกชั้น ตั้งแต่ทางเข้า
บางทีก็ไปทำบุญมาผู้ใหญ่ให้บ้างครูบาอาจารย์ให้จน
เยอะ
เราก็ไม่รู้จะไว้ตรงไหนก็เลย
ไม่มีพื้นที่แล้ว
แต่ภรรยาก็ว่าครับตลอดอะผมไม่เชื่อ ฮะ
อืม
เรียนถามเลยว่าทางออกคืออะไร
เนี่ยก็มันมันก็มีผลกระทบ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเป็น เป็นอาจารย์
ครับ
หิ้วกระเป๋าออกไปดีกว่า
อืม
อืม
คือจำนวนคนคุณไม่เยอะคุณจะติดก็ติดหมาเท่านั้นแหละ
ไม่ต้องไปจับต้อง
อืมไม่เป็นไร
หมากับสัตว์
ใช่
สัตว์เลี้ยงมีแม่บ้านดูแล
อืม
ไม่คือเราเราเราเอ่อ ไปก่อน
ฮะ
ไปเพื่อไปเพื่อเติบโตไปเพื่อ รุ่งเรืองไปเพื่อให้มันมีเงินก้อน
อืม
ครับ
ให้ทุกอย่างตัว
จะ
ซึ่งมันอาจจะใช้เวลาสามเดือนห้าเดือนประมาณนี้
อืม
อ่า ไม่ไม่ต้องยาวไม่ต้องเยอะ
ครับ
อาจารย์คะกระต่ายเจ็ดเนี่ยจริงๆแล้วให้กระต่ายเจ็ดย้ายไปคนเดียวก่อนก็ได้เนอะเหมือนให้เขาไปทำเคล็ดอ่ะ
อ่า อ่า อืม
คุณไปใช้อะ
คือเราย้ายไปเช่าเราไม่ได้ย้ายไปซื้อ
ใช่
อืม
จะซื้อนะอยู่ดีอยู่ดีทำเงินโอเค เราค่อยว่ากันอันนั้นแล้วแต่คุณตัดสินใจแต่เบื้องต้นคือ
ครับ
ให้มันแสดงผลให้คุณเห็นก่อนเฮ้ยมันมีการเปลี่ยนแปลง
ถาม ย้ายไปตอนไหนเอ็น ดับเบิลยู อ่ะมันไม่มีห้องนั้น
เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ตัวเนี้ยก็จะเรียกว่า safe house บ้านพิเศษ
บ้านพิเศษอาจารย์จะให้เป็นบ้านพิเศษเหรอ
โอ้ตาย
โอ้ตาย โอ้ตาย
ท่านจะให้บ้านอะไรนะครับ
บ้านวัว
บ้านวัว
อ้าวตามไปโอเคบ้านโอเค
เอ่อเอ่อคือภรรยาเนี่ย เป็นเอ่อเป็นคนหมายเลขสี่
ลิงสี่ครับ
ค่ะ
อ่ะเป็นลิงสี่ เพราะฉะนั้น เอ่อ
อันดับสอง
เขาอยู่ติดเขาอยู่ติดน้ำไม่ได้
ฮะ
อยู่ติดไม่ได้แต่ เห็นน้ำจะดี
อ๋อติดเลยไม่ได้เห็นน้ำดี
ไม่ได้
ติดน้ำเลยน้ำจะเยอะไปงี้ใช่ไหมคะ
เอ่อมันไม่เหมาะกับคนที่เป็นราศีปีลิง
อ๋อค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาไปสามีภรรยาเนี่ยเขาอยู่บ้านหนูได้ด้วยไหมคะอาจารย์
เอ่อ
กระต่าย กระต่ายเจ็ด มันจะชงทุกปีนะ
มันแต่มันเป็นหนึ่งสี่เจ็ด
มันควร บ้านแปดให้ผู้ชายเป็นหลัก
ค่ะบ้านแต่
เออมันจะชงทุกปีนะ
เออมันควรจะอยู่บ้านแปดให้ให้ผู้ชายเป็นหลักอะไร แต่ว่าแต่ว่าที่ที่ตะกี้บอกอะว่าเขาเป็นคนสี่ผู้หญิงนะนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่าถ้าถ้าเห็นน้ำเนี่ย เขาจะ เขาเรียกว่า เห็นเงินเป็นเป็นเนื้อเป็นหนังมากกว่าเดิม
อืม
จับได้จับต้อง
เออ
ค่ะ
ได้
เออเดิมมันเดิมมันจับได้แต่มันจับแวบ
อันนี้จับได้เป็นก้อน
เขาเขาเรียกถุงกระจายถุง
เป็นท่อน
<laughs> ถูมาจากใช่
กระจาย
ใช่ครับ
จริงค่ะ เก็บเก่งแต่ว่าสามีช่วยจ่ายหมด
ๆอ่ามันก็
นั่นไง
จะจะเป็น อันนี้ไปโทษสามี
ไม่ไม่
อันนี้
เออโทษบ้านโทษบ้านโทษบ้าน
ไม่ทำไม่ทำ
นี่อันนี้เป็นเพราะดวงชะตาแล้ว
เออค่ะ
ค่ะ
เป็นเพราะดวงชะตาพอดวงชะตาดีหรือไม่ดีพอเข้ามาอยู่ในบ้าน มันก็จะเป็นแปลออกมาเป็นเป็นอีกแบบหนึ่ง ทีนี้เราเลือกบ้านที่ดีไปอยู่ แล้วก็เป็นบ้านที่เสริมดวงชะตาด้วยมันก็จะแข็งแกร่งขึ้น และเร็วด้วย
อืม
อืม
ต้องไม่ต้องว่าโอ้กว่าจะฟื้นตัวต้องเป็นปีให้เห็นไม่ต้อง
ใช่
สามเดือนสามเดือนก็นานแล้ว
ถูกเพราะว่าถ้าแก้บ้านนี้เนี่ยปีนี้ก็ไม่ควรอีกมันมันเป็นแนวชง
อืม
พอมีเคราะห์หรือกระทบปุ๊บ กระทบไปอีกทั้งปีเลยยาวเลย
คือ
อืม
คนชอบ
คือ คือตัวบ้านกับตัวคนเนี่ยมันชงสามเพชฌฆาต
อืม
ปี กระต่าย
ใช่ทีนี้
รถ safe ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
safe กว่าการซ่อมแซม
ประหยัดไปเยอะ อืม
ใช่ อืม
คือเราทำเป็น step step ก็ได้
ค่ะ
อยู่ดีแล้วเราค่อยหัด
ค่อยขยับขยาย
โตขึ้น
อืม
อ่ะ แล้วก็อยู่ไป ชอบใจซื้อเลย
อืม
บ้าน
ไปเหมือนรอลูกชายก่อน
บ้าน บ้านดินคือการซื้อซื้อพื้นที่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 เป็นที่ดินอย่าไปคิด
ครับ
คนเจ็บ
ในช่วงยี่สิบปีนี้อย่าไปคิดโดยเฉพาะดวงชะตาอย่างคุณ
ที่จะต้องนอนแล้ว
มันไม่โอเค
ไม่มีห้องเลย
อืม
ไม่มีห้องเลย
ถ้า
มีแต่คน
อ่า
อาจารย์คะ
อ่า
ถ้าโดยตอนนี้ถ้าเกิดคนเจ็ดเนี่ยถ้าไปอยู่บ้านหัวก็ท่านจะให้นอนหกใช่ไหมฮะหกเจ็ด
ใช่ใช่
งั้นตอนนี้เดี๋ยวให้เดี๋ยวทีมงานอธิบายเรื่องคอนโดบ้านวัวให้ให้เจ้าบ้านเลยนะครับท่านอาจารย์
เออ
ครับ
ได้
ท่านมี
เพราะว่าแก้อื่น
ยากมาก
ช้า เยอะ เสียเงินทองเปล่า
มี มีอะไรสอบถามเพิ่ม
ครับ
ค่ะ
ถามเลย
อืมอืม
ๆมันไม่มันไม่ทันใจอ่ะ
แล้ว
ครับ
กรณีที่ย้ายไปอยู่คือลูกชาย ลูกชายก็ยังอยู่ที่เดิมใช่ไหมคะ
อ่าถ้าเขาอยู่ได้อยู่ไป
แล้วถ้าพาเขาไปอยู่ด้วยได้ไหมคะ
ห้องมันต้องใหญ่
มันต้องห้อง
อืม
ก็
ใหญ่
ครับ
อ๋อ
ห้องใหญ่
ห้อง
ต้องห้องใหญ่
ต้อง
ห้องมันก็จะต้องใหญ่
งั้นนโมอยู่ที่นี่
ให้อยู่
คือคือห้องที่เราแนะนำเนี่ยห้อง
เขาเรียนที่ไหน
ห้องมาเท่า
มันประมาณเท่า
เขาเรียน
เนี้ยพี่ห้องมา
นี้นะ
สารศาสตร์แต่ว่ามีรถรับส่งค่ะ
เท่าเนี้ย
ประมาณเท่านี้เองนะ
อืม ครับแล้วแล้วคือผมมาสวดมนต์แล้วไปนอนตรงนู้นได้ใช่ไหมครับผมไม่มาสวดมนต์บ้าน
ได้
ได้
นี้
ก็ไปกลับอย่าง
ปกติ
อ๋อแค่ไปนอน
น้อยสี่คืน
อ๋อ
อ่าฮะ
สี่คืนต่อสัปดาห์
อ๋อโอเคครับ
อ๋อได้ค่ะ
เราก็กลับมาที่นี่ได้
ได้
อืม งั้นก็โอเคครับไม่ติด
ไม่ยาก ไม่ติดโอเค
ครับ
อันนี้ง่ายง่ายและสะดวกที่สุดและเห็นผลเร็วที่สุด
อืม
ครับ
อืม
เออ
หรือไม่ถ้าถ้าอย่างเช่นไปนอนตรงนู้นกลับมาเช้ามาสวดมนต์ที่นี่แล้วไปทำงาน
รับลูกไปส่งอะไรก็ว่าไป
แล้วก็พอตอนเย็นก็กลับ
อืม
ไปทานข้าว
ไปอย่างน้อยแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยต้องใช้โต๊ะอาหารที่ที่ห้องนั้น
ที่นู้น
ต้มน้ำดื่มอะไรอย่างเงี้ย
สักมื้อหนึ่งเช่นดื่มกาแฟมื้อเช้าหรือว่ากินข้าวมื้อเย็นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
ครับ
อืม
นะ
อืม
อืม
สี่คืนต่อสัปดาห์
เราทานเพราะว่าลูกชายทานมังสวิรัติตลอดชีวิตอยู่แล้ว
ครับ ใช่เขาเพิ่งเขาเพิ่งทานเขาขอทานมา
อ๋
เขาก็ได้สามเดือนแล้วค่ะ
ได้สี่เดือนเขาขอไม่กินเนื้อสัตว์
อ
สามเดือนกว่า
สามเดือนกว่า
โอ้
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
แล้วเขาจะจะละทั้งชีวิต
อนุโมทนาค่ะ
ตั้งแต่เด็กเลย
สาธุ
ใช่
ใช่ครับ
ไม่นะลูกชายถ้าถ้าลูกชายกินมังสวิรัติเขาจะแข็งแรงนะ
ค่ะ
อืม
เออ
อืมอืมอืม
อยู่ดีๆเขาขอกินเอง <laughs> จากเด็กไม่กินผักเลย
นั่นแหละ
เพราะเขาก็แยกโต๊ะกับเราอยู่แล้วอันนี้เรื่องอาหารเราไม่ค่อยได้กินร่วมโต๊ะกับลูกอยู่แล้วตอนเนี้ย
เขาเขาจะ
เนี่ย
ค่ะ
ก็ดีแล้วอนุโมทนา
โอเค
ดีแล้วค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องคอนโดเดี๋ยวทีมงานอธิบายเพิ่มเติมให้ครับ
โอเคเอาตามนั้น
ขอบคุณมากครับ
ค่
ค่ะ
นะ
ขอบคุณครับอาจารย์
ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ